ครับน้าอันน้าเห็นมาเห็นเหตุการณ์เห็นยังไงครับ มาเริ่มต้น
ก็มาเห็นตอนเขาอุ้มไปล่าง
เป็นหยังก็ได้ล่างครับ
เพราะมันหน้าตาเขามีแต่ตุ่ม
มีแต่ขี้ตม
หัว
แม่น
เพราะว่าหัวซุบเข้าไปในหันเนาะ
หัวซุบไปในอ่างน้ำ
ครับผม
มีแต่ตุ่ม
หัวมันบุดลง
ล่างแล้วตอนตอนที่ตอนที่ล่างแล้วเนี่ยหน้ามาเห็นนั่น
มาเห็นแล้วก็เอาเอามาปั๊มหัวใจ เอามาไผปอด
เด็กน้อยมีหายใจบ่
บ่
บ่หายใจ
บ่หายใจแล้ว
ครับบ่มีที่ประจรแล้วเนาะ
บ่บ่มีแล้ว
ได้เราได้แจ้ง
ก็ได้แจ้งทางไอ้ผู้นำ
ครับ
แจ้งทางผู้นำ
แจ้งโทรฉุกเฉิน
อืม
เหตุเหตุเกิดประมาณจักโมงครับ
สี่โมงครึ่ง
ตอนนั้นนั่นตอนที่เด็กน้อยจมน้ำนี่พ่อเป็นผู้เห็นผู้แรกกันบ่ครับ
พอเห็นเป็นผู้แรก แล้วก็เอิ้นพี่น้องที่ใกล้เคียง
ในในลักษณะที่เด็กน้อยอยู่อยู่จังไดครับ
อยู่ไอ้ส่วนหัวนี่จมไปในน้ำแต่ส่วนจากไอ้แอวขึ้นมาหาก้นหาขานี่ คือยก
มันขา
ขาขานี่วิดดิน
ขาวิดดิน
มือขึ้นจังซี่ว่าหั่นเขาว่า
อ๋อ
มือมันสิขึ้นจังซี่เลยขามันวิดดิน
เพราะว่าขาขานั้นวิดดินแล้วหน้านี่จุ่มลงไปอยู่ในน้ำ